ทางที่เราจะก้าวเดินไปข้างหน้ายังอยู่ไกล แต่เรายืนอยู่เราไม่ก้าวขาไปเราก็ได้แค่นั้น เหตุฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายผู้ใฝ่ใจในธรรมนั้นอย่าไปคิดห่วงกับคนอื่น อย่าไปคิดวุ่นวายกับคนอื่นมาก ให้คิดห่วงตนว่าตนนี้จะทำยังไงจะพ้นทุกข์ ไม่มีความสั่นสะเทือนวุ่นวายกับเรื่องภายนอกอย่างนั้น ทีนี้เราก็ต้องพากันทำเอง แก้ไขเอง แต่โลกนี้เขาเป็นอยู่อย่างนี้แหละ เราอย่าไปเดือดร้อนกับมันเถอะโลก วุ่นวายกับมัน มันจะพังแตกสลายเมื่อไหร่ อย่าไปคิดคำนวณกับมัน อย่าไปคิดวุ่นวายกับมัน มันจะล่มจมลงไปเดี๋ยวนี้ที่เรานั่งอยู่นี้แต่มันล่มจมลงไป เป็นเรื่องของโลก มันจะพังแตกสลายที่ไหน เป็นเรื่องของโลกอยู่เราอยู่เหยียบอยู่ในพื้นโลกนี้ ไม่ต้องวุ่นวาย เนี่ยถ้าเรารู้เราเข้าใจเราก็ไม่ต้องหวั่นไหวมัน ปีนี้ปีหน้าจะเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ เขามาพูดกันอย่างโน้นอย่างนี้ อย่าไปหลงงมงายกับเขา อย่าไปวุ่นวายกับเขาเป็นนักปฏิบัติ มันจะแตกสลายวันไหนมันเป็นเรื่องของ ส่วนนักปฏิบัตินั้นต้องมีความแข็งแกร่ง ไม่ต้องกลัวไม่ต้องวุ่นวายอะไรกับเรื่องความล่มจม ร่างกายนี้ มันจะไปอยู่บ้านใดเมืองใดที่ไหนตำบลใดอำเภอใด จังหวัดไหนมันตายได้ทุกจังหวัด เราลึกอยู่อย่างนี้บ่อยๆถ้าเราลึกอยู่อย่างนี้บ่อยๆแล้วเราว่าไปทางไหนเท่ากันหมด ไม่ได้ไปก็เท่ากัน